แบบตื่นเต้นมากกลัวนิดหน่อยเพราะหนูก็แบบคิดว่าไม่มีใครรู้จักหนูอะค่ะ แล้วก็พี่ๆก็ช่วยหนูแบบลงไลฟ์ลงอะไรทักทายทุกคน แนะนำตัวเองอะไรแบบนี้หนูก็เริ่มตื่นเต้นเริ่มตื่นเต้นแล้วก็เราก็ รอของรอนางคนอื่นที่นู่นก่อนออกมาที่นี่หนูก็แบบ <sighs> ภูมิใจมากที่ทุกคนออกมาหาหนูแล้วก็หาทุกคนวันนี้ หนูก็แบบ emotional มากเลยอะค่ะ แต่หนูก็ดีใจมากที่หนูกลับบ้านแล้วอยู่ถึงบ้านแล้วก็หนูก็จะเริ่มต้นใหม่แล้วก็จะทำเต็มที่เลยอะค่ะ
แล้วที่เห็นคนมาต้อนรับเราเยอะแยะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่เคยไม่หนูไม่เคยรู้ว่าหนูไม่เคยคิดว่าหนูก็จะเป็นคนที่แบบคนจะมารับแบบนี้หนูก็ดีใจมาก ดีใจมากตื่นเต้นมาก แล้วก็แบบภูมิใจมากว่าคนไทยแบบ โชว์ support แบบนี้อะค่ะ
แล้วมีใครที่นี่เป็นพิเศษไหมที่อยู่เมืองไทย
พิเศษเหรอคะ
ที่อยู่เมืองไทยมีใครไหม
มีพ่อแม่ของหนูอยู่ที่นี่ค่ะ
วันนี้มารับ
วันนี้ไม่มารับค่ะ แต่เขาจะมาหาที่กองค่ะ
ดีค่ะ คือตอนนี้ความรู้สึกตื่นเต้นมาก ดีใจมาก มีคน มาต้อนรับเรา มีแฟนคลับมาเยอะมากนะคะ คือ ตื่นเต้นอ่ะ ดีใจ แล้วก็ดีใจที่ได้มาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ประทับใจประเทศไทยตรงไหนคะ
คือประเทศไทย คนอ่ะ ทุกคนน่ารักมาก คืออาหารอร่อย อาหารอร่อยมาก ทุกคนใจดีค่ะ คือเมืองไทยเป็น ที่ที่หนูมีความสุขมากค่ะ
แล้วอาหารไทยอะไรที่เรา ชอบทานที่สุด
มี ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็มีข้าวคลุกกะปิค่ะ
แล้วเราเล็งว่าจะไปทานไหมคะ
ค่ะ อะไรนะคะ
มาครั้งนี้จะเล็งว่าจะไปทานไหมคะ
อ๋อต้องทานค่ะ ไม่กลับบ้านถ้าไม่ได้ทานอาหารนะคะ ค่ะ